คำถามต่อไปนะคะ มาจากคุณผู้หญิงค่ะ คุณเหน่งค่ะ คุณเหน่งคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญปรึกษาคุณหมอพนมทวนได้เลยค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะพอดีเออสามีอะนะคะ ตอนตอนเนี้ยแกตอนเช้าเช้าเนี่ยแกจะชอบช่วยช่วยตัวเองอยู่ทุกวันนะคะพอดีไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมาจับผิดแกนะคะ
อือฮึ ค่ะ
พอดีตื่นขึ้นมาก็จะเจอพอดีตื่นขึ้นมาพอดีอะค่ะ
ค่ะ
โห
อ่า
แล้วก็
คือคือ
คุณเหน่งท้องอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ตั้งครรภ์
ค่ะค่ะตอน
อ๋อ
ท้องสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนก่อนท้องหนูก็ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าแกมีทำหรือเปล่าแต่
อือหือ
ช่วงช่วงท้องพอดีมันตื่นขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเห็นก็เลยเห็นทุกวันไม่รู้ว่าแกเป็นคือผิดปกติไหมอะค่ะ
แล้ว อ้าว
ผมมองว่าอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติว่าทางสามีเองก็ยังมีเพศสัมพันธ์นะครับกับคุณเหน่งอยู่
ค่ะ กับภรรยาด้วย
อ่าคุณหนึ่ง
ผมมองว่าถ้างั้นประเด็นเรื่องผิดปกติเนี่ยจะลดน้อยลงแล้ว
อา
ครับ
อือฮึ
ยิ่งยิ่งช่วงนี้ปุ๊บต้องอย่าลืมว่าคุณเหน่งเองตั้งครรภ์
อ๋อ
ค่ะ
บางทีเนี่ยฮะสามีอาจจะไปได้ข้อมูลหรือรับรู้มาว่าการที่มีเพศสัมพันธ์จะกระแทกกระทั้นจะรุนแรงอะไรเนี่ยอาจจะมีผลกับการตั้งครรภ์ของเด็ก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสามเดือนแรก
ค่ะ
ก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามีอาจจะลดการที่จะมีข้องแวะเรื่องกิจกรรม
ครับ
กับภรรยา
กิจกรรมอ่า
อืม
ก็เลยไปกระทำกิจกรรมด้วยตนเองซะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการลดตรงนี้นะครับ
อันนี้หนูทราบนะคะ
อ่า
แล้วแกก็ทราบนะคะ
อืม
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าคือคือถึงแม้จะไม่ท้องก็ไม่ใช่ว่าแกจะจะทำกิจกรรมทุกวันไงคะ
ทีนี้ ครับ อ่าแต่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นที่จะต้องคุยก็คือว่านั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องของความต้องการละ
อา อือฮึ
อืม
ความต้องการระหว่างทางสามีกับคุณเน่งเองตรงนี้ระดับความสมดุลของความต้องการต้องคุย
อืม
อาจจะเบื่อ
แล้วว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับเบื่อฮะคุณหมอพนมทวนกำลังพูดเหมือนว่าความถี่ในความต้องการเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
อืม อา
อ่า
นะคุณคุณเหน่งอาจจะ
แต่หนูไม่เป็นนะหนูได้ <laughs> จะบอกว่าได้ตลอด
หนูได้ตลอด
อืม
<laughs> มันก็
อืมอือฮึ
ก็ได้อะค่ะ
อ่า
หรือไม่ก็อาจจะมีความชอบแตกต่างกันระหว่างเพศรสและหัตถรสอ่า
ได้
ผมว่าบางทีอาจจะต้องคุยกัน
อืม
อา
ว่าความต้องการเนี่ยเราเป็นแบบไหนเ
ใช่
อืมอืม
พราะบางทีสามีเนี่ยผู้ชายเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยบางทีการไปกวนภรรยาบ่อยๆ
ๆอืม
ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะจะ
เขา
อ๋
มองว่าฉันเนี่ย
เกรงใจขึ้นมาเองเขาก็คิดขึ้นมา
อ
มักมากหรือ
เอง
ต้อง
เปล่า
เออ
คุยกันอ่
ฉันหมกมุ่นหรือเปล่า
เออ
า
แล้วช่วงเช้า
หนูเคยพูดนะ
ของผู้ชายเนี่ยนะครับเอ่อจะมีภาวะที่เรียกว่าไก่มันจะขันง่าย
อ่า
คือมันเป็นทางสรีระ
เอกเอกเอกใช่ใช่ใช่อ่า
อ่าช่วงเช้าของของผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คุณเหน่งพูดแทรกขึ้นมาก็คุยกันนะคะคุยกันเหรอครับคุณเหน่ง
หนูเคยพูดนะคะว่าถ้าสมมติแกเกิดเอ่อมีอารมณ์อะไรเงี้ยก็ก็เป็นไปได้ที่จะปลุกหรือเป็นไปได้ที่จะอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่มีความรู้สึกพอพอเห็น
สะกิดหน่อย
อืม
แกทำปุ๊บแล้วมันจะใจตื่นเต้นมันจะชาหน้าจะชาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
อ๋
อ๋อ
โมโหหรือว่าอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ อะฮะ
ความรู้สึกมันสับสน
มัน
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
บางทีมัน
บอกไม่ถูก
เออ
วิธีที่ดีวิธีก็คือไปพบจิตแพทย์เลย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ่าเพราะในเมื่อในเมื่อคุณคุยก็คุยแล้วใช่ไหมครับมีเงื่อนไขในแง่ที่ว่าเอ๊ะท้องก็แล้วผมว่างั้นดีที่สุดเนี่ยฮะคุยกับแพทย์เลยให้เขาคุยเลยว่าตกลงภรรยาสามีเนี่ยรู้สึกยังไงทำไมถึงเกิดแบบเนี้ยแล้วภรรยารู้สึกยังไงแล้วหาจุดสมดุลเลย
อืม
ว่ายังไงดี
อืม เลยหากรรมการ
อืม
ใช่
อ่า
<chuckles>
ฮะ
เท่าที่สามีช่วยตัวเองเนี่ยคุณเหน่งคิดว่าเขาไม่เขาไม่รู้ว่าคุณเหน่งดูอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะหนูว่าอย่างนั้น
คุณเหน่งคุณเหน่งลองทำ
ลองตื่นมาดูเหรอคะ
ทำลองพลิกตัว คือทำว่าคือทำเหมือนกับว่าให้เขารู้ว่าเราตื่นแล้วดูซิว่าเขาจะหยุดไหม
หยุดหยุดหนูเคยเคยขยับตัวแล้วแกหยุด
ถ้า เออเนี่ยที่ปกติฮะถ้าไม่หยุดสิฮะผมว่าไม่ปกติ
แล้วแกก็หันมาดู
อา <chuckles>
<laughs> ไอ้นี่ปกติครับเขาคงเขาคงเกรงใจคุณเหน่งฮะจริงๆบอกตรงเขาคงเกรงใจไม่อยากจะรบกวนคุณเหน่ง หรือไม่ก็อืมเออนั่นมันก็คิดไปได้เรื่อยเปื่อยหรือเขาฝันกำลังฝันอยู่
อืม
แต่ผมว่าการสื่อสารกันเลยน่าจะดีที่สุด
อ่าต้องมีพูดคุยกัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
บางทีไม่ค่อยกล้าถามแกไม่รู้แกจะอายหรือเปล่า
อุ้ยเป็น
อืม
หนูก็ไม่อายอ่ะต้องธรรมดา
สามีภรรยากันขนาดนี้
อ่า
นอนกันทุกวันไม่อายหรอกครับคุยได้เลยคุณเหน่ง
<chuckles>
อ่า
คุยไปเถอะ
คราวหน้าคุณเหน่งพอบิดขี้เกียจใช่ไหมครับพอตื่นมาเห็นแกกำลังทำคุณอาจจะจะถามว่าอ้าว ทำอะไรอะไรให้ฉันช่วยไหมอะไรอาจจะคุยไปเลย
อืม
อ่า
เหมือนกับเออเป็นยังไงเหรอจริงๆฉันก็ช่วยได้เปิดรับเลย
เหมือนเราเปิดรับไปเลย
อ่าหรือไม่ก็บิดขี้เกียจชูมือเงี้ยอ้าแล้วก็โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วตั้งครรภ์นี่เออถ้าเมื่อไหร่ถึงจะจะได้ล่ะคะเห็นหนึ่งหนึ่งถึงสามเดือนนี่คือไม่ได้
อ๋อมีเพศสัมพันธ์ไปจนถึงเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณหมอว่าไงฮะ
จริงจริงๆเนี่ยฮะช่วงสามเดือนแรกเขาจะบอกว่าให้ระวังหน่อยแต่ให้ให้
อ๋อ
ค่ะ
ระวังนะฮะไม่ใช่ห้าม
ไม่ได้แปลห้าม
อ่าไม่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นก็คืออย่าลดโผล
อือฮึ
อืม
แล้วยังก็มีได้จนกระทั่งช่วงใกล้คลอดก็อาจจะสักประมาณ
ค่ะ แต่ก็มีนะหนูก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
อ่า
ครับครับ
มีบ้าง
ก็คือ ครับก็คือก่อนใกล้คลอดเนี่ยฮะอีกสักสองสามเดือนก็ต้องระวังอีกที
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืมค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเหน่ง
กลับกลับไปคุยฮะดีที่สุดกลับไปคุยนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณเอกนะครับ
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.